ฉันรู้สึกได้ถึงสายธารแห่งความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน เพราะสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันเริ่มปรากฏแล้ว ดังนั้นฉันรู้ว่าไวเบรชั่นของฉันเกี่ยวกับเงินกำลังดีขึ้น และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นเรื่องสนุกสำหรับฉันในทุกวันที่จะเห็นหลักฐานที่เปลี่ยนไป ว่าฉันกำลังสูดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่ง และฉันยอมรับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกการสร้างนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนที่มันจะปรากฏในโลกกายภาพ ดังนั้นมันโอเคที่เงินอาจไม่ได้ลอยมาในมือฉันทันทีณตอนนี้ แต่ฉันสามารถอดทน และฉันได้เรียนรู้ที่จะสงบใจ ฉันโอเคที่จะรอสิ่งนี้ ฉันรู้สึกได้จริงๆแล้วว่า ความใจร้อนของฉันได้เปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นบ้างแล้ว มันน่าตื่นเต้นที่จะเห็นหนทางที่จักรวาลกำลังเผยออกมาให้ฉัน ซึ่งเป็นหนทางที่มีความหมาย ที่ที่ฉันรับรู้ได้ว่าพลังงานของฉัน พลังงานของตัวฉันเองกำลังยกระดับขึ้นแล้ว ฉันเปิดรับความง่ายๆสบายๆ ฉันเปิดรับการไหลเข้าของเงินทุกทิศทาง เพราะฉันรู้ว่ามันกำลังมา สายธารแห่งความมั่งคั่งอยู่รอบตัวฉัน อันนี้เป็นตัวอย่างของบทสวด บทโปรแกรมจิตตัวเองสำหรับเงินความมั่งคั่งร่ำรวย ที่หลายๆคนเพื่อนๆพี่น้องของเรานำไปท่องแล้วได้ผลนะคะ ก็อะไรที่เราคิดเราทำก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ ใส่ใจกับความรู้สึกของคุณเอง โดยการจงใจคิดในสิ่งที่ทำให้รู้สึกดี พี่น้องของเราจะได้เข้าถึงความผาสุก ความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติของคุณนะคะ และนี่คือกุญแจสู่การเปิดรับทุกสิ่งที่เพื่อนๆต้องการพี่น้องของเราแสวงหานะคะ เป็นกุญแจ เพื่อนๆพี่น้องของเราสามารถเป็นอิสระได้ตอนนี้เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ไม่ต้องการไม่สามารถมาหาได้ ถ้าไม่เชื้อเชิญ การผลักสิ่งที่ไม่ชอบออกไป โดยการพยายามเปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบตัวนั้น ไม่ได้ผล แต่วิธีที่ถูกก็คือเปลี่ยนจุดดึงดูดของเพื่อนๆเอง โดยให้เป็นจุดดึงดูดที่สอดคล้องและเข้าคู่กับสิ่งที่เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านต้องการนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องร่ำรวยในโลกแห่งความเป็นจริงก่อน เพื่อที่จะสามารถดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ต้องเป็นเรื่องของความรู้สึก ถ้ารู้สึกได้ ก็จะร่ำรวยตามมาจริงนะคะ หรือพูดอีกอย่างก็คือ ถ้าความรู้สึกไม่มี เป็นความรู้สึกของความขาดแคลน ก็จะเป็นการต้านทานในการเปิดรับเงิน ต่อไปนี้จะเป็นความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่ผิด ลองตรวจเช็คนะคะ หนึ่ง เมื่อฉันลงมาเกิด จิตวิญญาณหรือความไร้รูปของฉันจะหยุดลง สอง พ่อแม่ของฉัน เนื่องจากเขาเกิดมาก่อน เขาจึงรู้มากกว่าว่าอะไรถูกอะไรผิด จึงเลือกสรรมาแล้วสำหรับฉัน สาม หากฉันต่อต้านหรือผลักสิ่งที่ไม่ต้องการให้มากพอ สิ่งนั้นจะหายไป สี่ ฉันมาที่นี่เพื่อใช้ชีวิตในแนวทางที่ใช่ และโน้มน้าวคนอื่นให้มีชีวิตแบบนี้ด้วย ห้า เพราะฉันแก่กว่าคุณ ฉันอายุมากกว่าคุณ ฉันจึงรู้มากกว่า และคุณควรให้ฉันนำทางคุณ หก ฉันคือตัวตนไร้คุณค่า เกิดมาใช้ชีวิตยากลำบาก จึงจะเป็นการพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เจ็ด ฉันสำเร็จอะไรก็ได้ด้วยความพยายามและทำงานหนัก แปด เพื่อที่จะเข้ากับคนอื่นได้ เราจำเป็นต้องเชื่อและมีความต้องการในสิ่งเดียวกัน เก้า ฉันสามารถได้รับสิ่งที่ต้องการโดยการออกจากสิ่งที่ไม่ต้องการ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของเก้าความเชื่อนะคะ ซึ่งเป็นที่เพื่อนๆหรือพี่น้องของเราต้องตรวจเช็คนะคะ เพราะเป็นความเชื่อที่ผิดมากเลย เราก็เลยไม่มีความสุขในชีวิตของเรานะคะ ซอสคือพลังงานต้นกำเนิด พระเจ้า เสียงภายใน ความคิดไหนที่เราจูนมาจากซอส ซึ่งเป็นความรู้สึกง่ายๆสบายๆนะคะ ถ้าคุณอยากสำเร็จสบายๆ จงให้ความสำคัญกับไอเดียที่ได้รับมาจากเสียงภายใน โดยการจูนผ่านซอส เมื่อได้รับแล้วให้ลงมือทำตามโฟลว์ด้วยความสุข และสิ่งที่ได้มาลงมือทำน้อย แต่ได้รับผลมาก มีข้อความด่วนถึงเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะคะ เป็นบทสวดการโปรแกรมจิตของตัวเอง ฉันเห็นตัวเองมีสุขภาพดีสมบูรณ์ ฉันเห็นตัวเองมีความมั่งคั่งพรั่งพร้อม ฉันเห็นตัวเองมีความร่าเริง มีพลังกับชีวิต ชื่นชมยินดี และอีกครั้งกับประสบการณ์ชีวิตในทางกายภาพนี้ ที่ฉันต้องการมันมากๆ และตัดสินใจมาในกายนี้ มันคือความรุ่งโรจน์ที่ได้มาที่นี่ในร่างกายนี้ ซึ่งมีสมองอันชาญฉลาด แต่ก็สามารถเข้าถึงพลังแห่งจักรวาล ผ่านกฎแห่งแรงดึงดูด ทั้งหมดเป็นสารจากท่านอับราฮัมฮิกส์ ขอขอบคุณเพจสัจธรรมแปลให้แล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ